ค่ะหนูมีหน้าที่ทำอะไรในโรงเรียนคะ
ทิ้งขยะ
ทิ้งขยะด้วยเอาไหมคุณครูดูซิ ชอบไหมคะ มาโรงเรียนชอบไหม ชอบนะคะ อันนี้หนูมีหน้าที่ทำอะไรในโรงเรียนคะ โอ้เยอะเลย โอ้ทำเวรนะคะ อยู่แถวไหนเนี่ยทำเวรอยู่ตรงไหนคะ
ตรงนั้นครับที่เล่น
ตรงไหนนะ พูดให้ชัดเจน ออกมาจากเสียงแมสมันปิดปากก็เถอะแต่พูดให้ชัดเจน
ตรงที่สนามเล่นครับ
ตรงที่สนามเล่นตรงที่ยืดตัวใช่ไหมล่ะคะ โอเคค่ะ หนูจ๋าในส่งที่คะ แหม หนูทำหน้าที่อะไรคะ
กวาดห้อง
กวาดห้องเหรอคะ เออ
ทิ้งขยะ
ทิ้งขยะด้วยมีหน้าที่รู้นะ โอเคค่ะ หนูต่อมาวุฒิศักดิ์ทำอะไรคะ
ช่วยครูปลูกต้นไม้ครับ
โอ้ช่วยปลูกต้นไม้เหรอคะ ที่ในโรงเรียนเนี่ยเหรอ เหรออุ้ยดีจังเลยอ่ะ นชาจ๋าทำอะไรจ้าหน้าที่หนู
ความสะอาด
ทำความสะอาดเหรอคะ ตรงไหนคะ ตรงชี้ไปเลย ตรง
สนามเด็กเล่น
สนามเด็กเล่นนะคะ สนามยืดหยุ่นเนาะโอเคอภัสรามีหน้าที่ทำอะไรคะ
ดูแลเพื่อน
ดูแลเพื่อนๆเพื่อนหนูเป็นหัวหน้าเหรอลูก อ๋อ แล้วหนูทำด้วยไหมคะ ทำด้วยใช่ไหมคะ โอเค